ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Harpoon ระบบขีปนาวุธต่อน้ำผิวทะเลที่มีชื่อเสียงระดับโลก ซึ่งถูกพัฒนาโดยบริษัทแมคโดนัลล์ดักลาสและต่อมาดูแลโดยบริษัทอื่นๆ เช่น Boeing และแมคโดนัลล์ดักลาสโดยจะเล่าถึงที่มาแนวคิดการทำงานความสามารถและบทบาททางยุทธศาสตร์ โดยไม่ให้รายละเอียดวิธีการใช้งานหรือขั้นตอนทางเทคนิคที่อาจก่อให้เกิดอันตราย Harpoon ถูกออกแบบมาเป็นขีปนาวุธต่อน้ำผิวทะเลที่บินระดับต่ำแบบ Sea Skimming เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และเพิ่มโอกาสในการโจมตีเรือผิวน้ำ ช่วงเวลาการพัฒนาเริ่มในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และเข้าประจำการกับกองทัพสหรัฐอเมริกา ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดเด่นคือความยืดหยุ่นในการยิงจากหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งเรือบรรทุกอาวุธ เรือพิฆาตเรือฟริเกต เครื่องบินรบ และระบบยิงจากชายฝั่งในรูปแบบ Coastal Defense ทำให้มันเป็นอาวุธที่หลายประเทศเลือกใช้เพราะสามารถปรับให้เข้ากับความต้องการเชิงยุทธศาสตร์ได้ หลักการทำงานของ Harpoon โดยภาพรวมคือขีปนาวุธถูกยิงออกจากตู้ยิงหรือท่อยิง แล้วบินไปในทิศทางเป้าหมายโดยใช้ระบบนำทางแบบ inertia ร่วมกับ จี พี เอส หรือระบบนำทางเชิงอิเล็กทรอนิกส์ และในขั้นสุดท้ายจะใช้เรดาร์ค้นหาเป้าหมายเพื่อล็อกและโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ ระบบการบินแบบ Sea Skimming ช่วยให้ขีปนาวุธบินต่ำจนเส้นเรดาร์ตรวจจับได้ยาก ส่งผลให้การป้องกันของเป้าหมายมีความท้าทายมากขึ้น อย่างไรก็ตามการป้องกันสมัยใหม่ เช่นระบบต่อต้านขีปนาวุธยอดเยี่ยมระบบป้องกันตนเองอัตโนมัติและมาตรการต่อคลื่นรบกวนก็สามารถลดความแม่นยำหรือโอกาสโจมตีได้ ในเชิงสมรรถนะขีปนาวุธ Harpoon มีหลายรุ่นและหลายเวอร์ชันซึ่งแต่ละรุ่นจะมีการปรับปรุงด้านระยะทำการ ความเร็วหรือระบบนำทางรุ่นดั้งเดิมเป็นแบบซับโซนิก ความเร็วต่ำกว่าเสียง แต่มีความแม่นยำและศักยภาพทำลายสูง หัวรบน้ำหนักมากพอจะทำให้เรือรบระดับกลางถึงระดับใหญ่ได้รับความเสียหายรุนแรงหรือจมได้หากถูกโจมตีอย่างแม่นยำ ความสามารถในการยิงจากหลายแพลตฟอร์มยังหมายถึงการผสมยุทธศาสตร์ เช่นเรือสามารถใช้กับระบบเรือรบของตน ขณะที่หน่วยชายฝั่งสามารถติดตั้งเพื่อป้องกันน่านน้ำของตน บทบาททางยุทธศาสตร์ของ Harpoon เกี่ยวข้องกับการควบคุมน่านน้ำและการยับยั้งกองเรือศัตรู ประเทศที่มีขีปนาวุธต่อน้ำผิวทะเลที่แม่นยำจะสามารถทำให้ศัตรูระมัดระวังในการเคลื่อนที่ทางทะเล แม้แต่การครอบครองคอริดอร์หรือเส้นทางขนส่งสินค้าสำคัญ การมีระบบเช่นนี้สามารถสร้างความได้เปรียบเชิงป้องกันและเพิ่มอำนาจต่อรองทางการทูตในยามวิกฤต ทั้งนี้การเลือกซื้อและติดตั้งระบบขีปนาวุธยังมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและข้อจำกัดด้านนโยบายการส่งออกอาวุธ ในประวัติศาสตร์การใช้งาน Harpoon ถูกนำไปใช้ในเหตุการณ์จริงหลายครั้ง ทั้งในการโจมตีเรือรบและเป้าหมายทางทะเลอื่นๆ ซึ่งแสดงให้เห็นทั้งประสิทธิภาพและข้อจำกัดของระบบ เช่นการเผชิญกับสภาพอากาศการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์หรือการป้องกันของเป้าหมายที่พัฒนาขึ้น ทำให้ผู้พัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อลดช่องโหว่และตอบโจทย์ยุทธศาสตร์สมัยใหม่ อย่างไรก็ตามการพูดถึงอาวุธไม่ควรมองแต่ด้านเทคนิคเพียงอย่างเดียว มีมุมมองด้านจริยธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศที่ต้องพิจารณา เช่นผลกระทบต่อชีวิตพลเรือนการควบคุมการส่งออกอาวุธและการรักษาสมดุลในภูมิภาคการใช้ขีปนาวุธในความขัดแย้งจะต้องคำนึงถึงกฎเกณฑ์ของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ รวมถึงมาตรการป้องกันความเสียหายต่อทรัพย์สินและประชากรที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง นอกจากนี้การสื่อสารสาธารณะเกี่ยวกับอาวุธควรระมัดระวังไม่ให้เผยแพร่ความรู้เชิงปฏิบัติที่อาจถูกนำไปใช้ในทางที่เป็นอันตราย สำหรับผู้ชมที่สนใจด้านเทคโนโลยีทางทหาร การนำเสนอเรื่อง Harpoon ในช่อง YouTube สามารถทำให้เป็นสารคดีเชิงวิเคราะห์ที่น่าสนใจได้ โดยเน้นเล่าเรื่องในมิติประวัติศาสตร์ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงบทบาททางยุทธศาสตร์และผลกระทบทางการเมืองสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือการให้คำแนะนำเชิงปฏิบัติ เช่นขั้นตอนการติดตั้งการใช้งานหรือการดัดแปลงซึ่งเป็นข้อมูลที่อาจเป็นอันตรายและละเมิดนโยบายหลายด้าน การอธิบายเชิงภาพรวมและการเปรียบเทียบกับระบบอื่นๆ จะช่วยให้ผู้ชมเข้าใจภาพรวมโดยไม่เสี่ยงต่อการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นอันตราย การเล่าเรื่องสามารถเสริมด้วยภาพประกอบ เช่นภาพแผนผังแนวคิดภาพแสดงแพลตฟอร์มการยิงต่างๆ และแผนที่แสดงพื้นที่ยุทธศาสตร์ แต่ควรใช้ภาพจากแหล่งที่อนุญาตและไม่เผยแพร่ภาพที่เป็นเอกสารทางเทคนิคหรือคู่มือการใช้งาน การสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญหรืออดีตทหารที่มีความรู้เชิงทฤษฎีจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ แต่ต้องหลีกเลี่ยงการขอคำแนะนำเชิงใช้งานจากแหล่งที่อาจให้รายละเอียดอันตราย ในตอนท้ายของคลิปควรสรุปประเด็นสำคัญได้แก่ความเป็นมาของ Harpoon จุดเด่นเชิงเทคนิคแบบกว้างๆบทบาททางยุทธศาสตร์ข้อจำกัดและข้อควรระวังด้านกฎหมายและจริยธรรม พร้อมเชิญชวนผู้ชมให้คิดและตั้งคำถามเชิงวิเคราะห์ เช่นเทคโนโลยีอาวุธสมัยใหม่เปลี่ยนสมดุลทางทะเลอย่างไร และประเทศต่างๆควรมีมาตรการอย่างไรเพื่อลดความเสี่ยงขององค์การใช้อาวุธในทางที่สร้างความเสียหายต่อพลเรือน หากคุณอยากให้คลิปมีจังหวะที่น่าติดตาม ลองแบ่งเนื้อหาเป็นช่วงสั้นๆประมาณ สามถึงหก นาทีต่อเรื่องย่อยใช้เสียงบรรยายที่มีน้ำหนักสอดคล้องกับภาพ และใส่ซับไตเติลภาษาไทยเพื่อช่วยการเข้าใจ และสุดท้ายอย่าลืมใส่คำเตือนหรือข้อจำกัดเชิงจริยธรรมในคำอธิบายวิดีโอ เพื่อชี้แจงว่าคลิปนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการให้ความรู้เชิงประวัติศาสตร์และวิเคราะห์เท่านั้น ไม่ส่งเสริมหรือแนะนำการใช้อาวุธในทางปฏิบัติ